ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้อย่างแน่นหนาเลยนะครับหลังจากพี่ป๋อณัฐวุฒิเนี่ยได้โพสต์แจ้งข่าวว่าภรรยาเนี่ยพี่เอ๋พรทิพย์ป่วยเป็นมะเร็งโดยโพสต์คลิปนะครับขณะที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งในคลิปเนี่ยพี่ป๋อก็ได้เผยว่าเอ๋เป็นมะเร็งครับผมไม่มีเวลามานั่งเสียใจหรอกนึกออกไหมพี่ก็คิดว่าต่อไปเนี่ยจะทำยังไงสงสารจังพบว่าในช่วงนะครับบางตอนของคลิปเนี่ยพี่เอ๋เนี่ยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยสีหน้าอันเจ็บปวดนะครับและร้องโอดโอยว่าเจ็บมากซึ่งในขณะเดียวกันนะครับพี่เอ๋เนี่ยก็ได้แชร์คลิปตัวเองนะครับที่ป่วยเป็นมะเร็งพร้อมเขียนข้อความว่าเป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะครับพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้เผยประเด็นนี้นะครับในรายการข่าวใส่ไข่โดยก่อนปิดรายการเนี่ยก็หลายคนเนี่ยถามว่าเอ๋เป็นยังไงพี่หนุ่มก็เลยบอกว่าก็ป่วยเป็นมะเร็งตามที่พี่ป๋อบอกนั่นแหละคือเอ๋ไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่ปอดส่วนใหญ่หลายคนเนี่ยจะบอกว่าเป็นคอนเทนต์เท่าที่ทราบนะไม่น่าใช่คอนเทนต์แต่เป็นเรื่องจริงเดี๋ยวลองให้คุณป๋อเนี่ยออกมาชี้แจงเองแล้วกันและทางด้านเข็มตีสิบนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเช่นเดียวกันโดยระบุว่ามะเร็งปอดพี่เอ๋เป็นจริงจบแล้วก็มีวงเล็บนะครับว่าผ่าออกแล้วตอนนี้ปกติคลิปเนี่ยถ่ายมาในระยะหนึ่งแล้วชิ้นเนื้อออกมาว่าเป็นมะจบอีกทีโอ้โหยังไงทางแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่เอและพี่ป๋อด้วยนะครับยังไงเราก็ขอให้สุขภาพเนี่ยทั้งสองคนเลยดีๆดีๆขึ้นไปครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับกลายเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจสำหรับเรื่องราวของหนุ่มดิวเดอะสตาร์4นะครับที่ได้ออกมาอัปเดตรูปของตัวเองเนี่ยและมีบาดแผลบริเวณริมฝีปากนะครับโดยเขาเนี่ยได้โพสต์รูปตัวเองและกองยาอย่างมากมายพร้อมกับเล่าเรื่องเตือนภัยให้ทุกคนฟังว่าเรียบร้อยครับต่อมน้ำเหลืองบริเวณใต้คางอักเสบติดมาจากไมโครโฟนครับฉบับเต็มอ่านได้ใน Facebook นะครับเรา save ตัวเองก่อนดีเสมอป้องกันไว้ดีกว่าแก้ดีที่สุดจะได้ไม่เจ็บตัวแบบผมนะครับทั้งค่ายาค่าหมอค่ารักษามันไม่คุ้มกันเลยทั้งเจ็บตัวเสียเงินเสียเวลาพักงานจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานครับด้วยความปรารถนาดีจากผมจบนิทานครับสวัสดีครับแฮชแท็กต่อมน้ำเหลืองอักเสบแฮชแท็กติดเชื้อจากไมโครโฟนงานนี้นะครับก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นใจนะครับอาทิเช่นหายไวๆนะคะสู้ๆค่ะอุ้ยเห็นรูปตกใจมากหายไวๆจ้าพี่ดิวและแอดก็เชื่อว่าต่อไปนี้เนี่ยน้องดิวเนี่ยต้องพกไมค์ส่วนตัวไปแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นส่วนใหญ่เนอะนักร้องเนี่ยเขาจะมีไมค์ส่วนตัวไปแล้วอาจจะเป็นเพราะว่ามันช่วยเรื่องเสียงด้วยนะครับแต่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่แบบว่าการใช้ไมค์ส่วนตัวกับผู้อื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเนี่ยนักร้องคนอื่นเนี่ยเขาเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแล้วการเอามือในหลายๆจุดเนี่ยหรือผิวเนี่ยเราไปสัมผัสไมค์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบน้องดิวได้ยังไงก็ขอให้น้องดิวหายไวๆนะครับ